สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพบพ้อกับบุหลันคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวอยู่นาคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่จ้า หลังจากคลิปก่อนที่บุหลันพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งน่ะ น้ำลดแล้วเนาะพี่น้อง ท่วมข้าวท่วม น้ำท่วมข้าว7 มื้อแหมพี่น้อง 7 มื้อรอบก่อนนั่นลดแล้ว กำลังเห็นยอดข้าวพี่น้อง พอมื้อนี้มากะท่วมอีกซ้ำแล้วจ้า ถ้ารวมกันแล้วก็สิประมาณ12 มื้อพี่น้อง รวมๆกันแล้วจ้า รวมกับรอบก่อนพี่น้องนี่ น้ำท่วมข้าวพี่น้อง 12 มื้อนี้แล้วจ้า นี่จ้า บรรยากาศพี่น้อง ของเขาเจ้าก็ท่วมคือกันเด้พี่น้อง นี่จ้า งานไหนที่อยู่ลุบๆก็ท่วมพี่น้องนี่ งานไหนอยู่โนนจักหน่อยก็เห็นข้าวอยู่พี่น้อง แนมไปเห็นเขียวๆนั่นก็บ่ท่วมจ้า บ่ท่วมก็งามอยู่พี่น้อง ข้าวงามอยู่จ้า หม่องน้ำบ่ท่วม หม่องน้ำท่วมก็บ่เห็นข้าวพี่น้อง นี่จ้า มีแต่น้ำจ้า นี่จ้าพี่น้อง บุหลันพาเบิ่งงานข้าวเจ้าที่บุหลันมาหว่านปุ๋ยมื้อนั้นก็เขียวงามแล้วพี่น้องนี่ หว่านปุ๋ยแล้วข้าวเขียวงามแล้วจ้านี่ เห็นจั่งซี้ก็ได้การอยู่พี่น้อง นี่จ้า บุหลันมาหว่านปุ๋ยรอบก่อนที่บุหลันพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งจ้านี่ ข้าวเจ้าพี่น้อง
งามแล้วครับ
เขียวงามแล้วจ้า งามแล้วจ้านี่
ให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่ นี่ เบิดต้นมีหน่วยเดียวครับพี่น้องนี่ครับ
อิหยัง
นี่ครับ
<laughs> บักเขียบว่ะ
บักเขียบเลยครับ นี่ เบิดต้นมีหน่วยเดียว
บักเขียบหรือว่าน้อยหน่าพี่น้อง
น้อยหน่าอีหลีครับ หน่วยเดียวนี่
น้อยหน่า โอ้ย
พี่น้องเนี่ยครับ
พาพ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับ หน่วยเดียวครับ ตาจีๆครับ
พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำท่วม บรรยากาศน้ำท่วมข้าวจ้า นี่จ้า
นาเขาเลยพี่น้อง มันเป็นเขื่อนเนี่ยครับ
<laughs>
เนี่ย
พ่อแม่พี่น้องอาจสิเข้าใจว่า โอ้ มันบ่แม่นดอกหนองสาตัวนี้วะ <laughs> บ่แม่นเด้พี่น้อง
ปลากระบอนได้หลาย
บ่แม่นหนองน้ำเด้จ้า บ่แม่น
พลาดครับ
บ่แม่นห้วย แม่นหนองเด้พี่น้อง นาเขาคักจ้านี่
เฮ็ดนากันครับ
นี่พี่น้อง
ปลาก็หลายๆครับ บ่อนบัวบัวไปครับ โอ้ ปลาหลายอีหลี
เสียหายคักอยู่จ้าพี่น้อง นี่จ้า เสียหายคักอยู่ งานนี้อยู่สูงจักหน่อยเด้พี่น้องที่เห็นปลายข้าวยอดข้าวอยู่นี่จ้ะ งานลุ่มๆจั่งซั้นก็คือบ่เห็นยอดข้าวเลยพี่น้อง
แต่ว่าน้ำมิดหัวเลยครับพี่น้อง
หันว่า ย่างลงไปนั่นก็คือ
น้ำมิดหัวเลยครับ
บ่เห็นหัวเลยพี่น้องแบบมิดหัวเลยจ้ะ
นี่แหละครับ ข้าวบุหลันก็ยังอยู่สองไฮ่นี่ครับ
ประมาณนี้พี่น้อง
นี่ ทั้งใต้น้ำท่วมเบิดแล้วครับ
ข้าวบุหลันนี่ยังสิสองงานนี่พี่น้อง สองงาน งานนี่กับงานเทิง สองงานพี่น้องนี่
หว่านปุ๋ยแล้วงามๆครับ
หว่านปุ๋ยแล้วเขียวงามดีอยู่จ้ะ
เขียวงามดีอยู่ครับ
นี่พี่น้อง
สงสัยถืกกับข้าวอยู่มั้ง
พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง
ถืกกับโรค
บรรยากาศจ้ะ น้ำบ่ท่วมกับข้าวงามพี่น้อง นี่จ้ะ สะออนเอเล่เลยพี่น้อง ข้าวเขียวงามดี
ซุมน้ำท่วม
มองน้ำท่วมกะ
เป็นไดซุมน้ำท่วม
เอเล่คือกันพี่น้อง
น้ำบ่คือ
น้ำ ข้าวกับเปื่อยเอเล่คือกันพี่น้อง ข้าวบ่แม่นข้าวงามเลย ข้าวเปื่อย ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้จ้า พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศจ้ะ
ที่เห็นยืดๆน้ำอยู่นี่บ่แม่นข้าวพี่น้อง
คันพี่น้องมักกะให้กำลังใจกันกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
จ้า เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่
ที่ว่านะเป็นภัยธรรมชาติครับ
ประสบอุทกภัยเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ภัยธรรมชาติ เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้กะได้แต่ยืนเบิ่งแหละเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าเฮาจั่งพบพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า